นายนพดล ภาคพรตนะครับรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.นะครับบอกว่าททท.ได้เตรียมแผนโปรโมทกิจกรรมการท่องเที่ยวไทย ให้กลายเป็นประสบการณ์แห่งความประทับใจและความทรงจำภายใต้โครงการ Thailand Festival Experience นะครับเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวในปี 2560 ได้ให้นักท่องเที่ยวในทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับได้สัมผัสประสบการณ์แบบไทยๆอย่างแท้จริง โดยเริ่มต้นกิจกรรมแรกนะครับชื่อว่า Amazing Fight เชิญชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเรียนรู้ศิลปะป้องกันตัวที่มีความลึกซึ้งของประเทศไทยนะครับอย่างมวยไทย แบบ Exclusive ครับกับบัวขาว บัญชาเมฆ สุดยอดมวยไทยที่กวาดรางวัลมานับไม่ถ้วน พร้อมเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้นตำรับจาก 4 ภาค 4 จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตรดิตถ์ ลพบุรี นครราชสีมา และสุราษฎร์ธานีนะครับและได้สิทธิร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีศักดิ์สิทธิ์ไหว้ครูในงานไหว้ครูมวยไทยโลกนะครับณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจตามมาในแต่ละพื้นที่ที่จัดกิจกรรมด้วย
ทั้ง 4 พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนอกเหนือจากการไปเรียนแล้วเนี่ยเราจะให้เข้าไปสัมผัสวิถีชุมชน ซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับที่ นักท่องเที่ยวทั่วๆไปจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้เห็นแล้วก็อยากจะมา ร่วมกิจกรรมตรงนี้ แล้วอาจจะเดินทางตามรอยคุณบัวขาว ไปร่วมเรียนรู้เรื่องมวยเรื่องวัฒนธรรมไทยตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดรายได้ในเชิงเศรษฐกิจในเชิงองค์รวมหลังจากที่โครงการกำลังเริ่มแล้วก็จบโครงการนะครับ
สำหรับผู้ที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมดีๆกับททท.และก็บัวขาวนะครับสามารถดูกฎเกณฑ์การรับสมัครได้ที่ www.tourismthailand.org/festivalexperience นะครับโดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 20 คน มีโอกาสรับรางวัลใหญ่เป็นแพ็กเกจท่องเที่ยว แล้วก็รางวัลที่พักสุดพิเศษณรีสอร์ทชื่อดังระดับต้นของประเทศไทยด้วยครับ